ศพเปิดปีใหม่มานะคะ จริงๆคือตั้งแต่ปลายธันวาจนถึงประมาณวันที่ 11 มกราคม คุณจะเกิดอาการอารมณ์แบบ จะกินน้ำผึ้งอ่ะ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ แต่ว่าเผอิญน้ำผึ้งต้นปีมันขม แค่ประมาณสัก 11 มกราไม่เกิน 15 หรอกดาวมันเริ่มเดินดีนะคะ คือต้นเดือนเนี่ยนะ ต่อเนื่องมาจากเดือนธันวาเนี่ย ดาวมันไปรวมกันอยู่ในภพมรณะ และดาวเจ้าเรือนภพมรณะ และดาวเจ้าเรือนภพลาภะลาภผลของคุณคือดาวพฤหัส เขาไปอยู่ภพการเงินของคุณนี่ถอยหลังแล้ว และดาวพฤหัสก็จะมีจังหวะการเดินที่ผิดปกติด้วย มันหมายความว่าอย่างไรอ่ะ ดาวรวมกันอยู่ในภพมรณะ ดาวประจำตัวตนของคุณ ดาวการเงินของคุณ ดาวคู่ครองหุ้นส่วนของคุณ ดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในภพนี้ มันหมายความว่า เอามุมของความขมขื่นก่อน ขมขื่นก็คือว่าช่วงเนี้ย ระมัดระวังว่าการได้เงินหรือการรายได้หรือใครที่ปล่อยเครดิตอะไรบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามคำสัญญา สมมุติคุณปล่อยเครดิตอะไรไป จะเก็บเงินช่วงนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือใครที่ดีลงานอะไรไว้นะคะ อาจจะเกิดตกลงกันแล้วนะ สั่งของมาแล้ว ทำมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ต้องระมัดระวัง เอาจริงๆ ถ้ามองในมุมหนึ่งนะ มันเป็นจังหวะของการเคลียร์เงินงานความรักเคลียร์ซะในช่วงก่อน 11 มกราคมเป็นต้นไป บางคนนะคะก็อาจจะเป็นแนวจัดแจงเหมือนพ่อบ้านแม่บ้านอะเคลียร์ของเก่า อะไรที่เป็นปัญหาต้องรื้อ อะไรที่ยังเก็บเงินไม่ได้ต้องจัดการเหนื่อยหน่อยนะคะ หรือการงานต้องเซตระบบใหม่ต้องเคลียร์ออกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้นเดือนอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนนั่นเองนะคะ ทีนี้ที่สำคัญเมื่อดาวมันไปอยู่ภพมรณะแล้วเนี่ย รวมถึงกระทั่งดาวพุธ นะคะ ใครที่ให้ใครหยิบยืมเงินสัญญาว่าจะจ่ายนู่นนี่นั่นเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะเกรงว่าจะไม่ได้ตรงตามสัญญานะคะ แต่ว่า ใครก็ตามที่ อาจจะมีเกณฑ์ไปต่างประเทศด้วยนะภพมรณะเนาะไกลๆก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ แต่มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่ง พฤษภท่านใด อะไรที่คุณเคยไม่ถูกกฎหมาย ติดต่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ในจังหวะก่อนวันที่ 11 มกราคมคุณเตรียมตัวให้ดีนะคะ มันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงพอสมควร เอกสารตกหล่นสูญหายเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หรือไฟดีเลย์ได้คุณต้องตรวจสอบให้ดีก่อนการที่จะไปอะไรนะคะ พอหลังจาก 11 พอ 11 ดาวพุธมาก่อนเลย แล้วก็ 15 เนี่ยดาวก็จะทยอยมานะคะ แต่ถ้าเกิด ท่านใดบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไปไหนเลย ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ สายตาความดันดูแลร่างกายตัวเองนิดนึงพฤษภนะคะ และในขณะเดียวกันมันยังสัมพันธ์ไปในเรื่องของหุ้นส่วนคู่รักคู่ครองด้วย ในจังหวะนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องเคลียร์กัน นะเคลียร์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือคนคุยต้องปรับสถานะเคลียร์กันให้เข้าใจก็จะเป็นจังหวะนี้นะคะมันอารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณก็เบื่อเซ็งๆเพราะอังคารอยู่มรณะนะคะไม่อยากทำเบื่อเซ็งเบื่อนะเพราะฉะนั้นเคลียร์กันซะแต่มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง พวกงานสายบริการ งาน support งานสายบริการ แต่คุณอาจจะเจอลูกค้าจุกจิกจ่ายเงินยากเงินช้าสักนิดนึงแต่เดี๋ยวคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรให้ safe กันไว้ก่อนบางทีเรา plan ไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยู่ดีๆลูกค้าไม่ทำตามเรียกกันไปเฮ้อะลูกทัวร์นู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคุณเอาไม้เรียวคอยฟาดไว้นะคะปล่อยปละละเลยไม่ได้หรือพวก ว่าจะจ่ายเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวพอถึงหน้างานหรืออะไรเงี้ยโยเยไม่ค่อยจ่ายนะคะแต่อีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะได้เงินจากงานเก่าของคุณช่วงนี้ก็บอกแล้วมันเป็นเรื่องของการเคลียร์อาจจะไปติดตามทวงถามงานเก่าเงินปันผลเก่าเงินประกันก็อาจจะได้ช่วงนี้แต่มันจะมีความล่าช้าบ้าง มีความแบบว่าไม่ตรงตามข้อกำหนดบ้างอันนี้คุณต้องไปจัดการนะคะหรือไม่ก็รื้อของที่บ้านนะช่วงนี้อะนะคะรื้อของที่บ้านเอาไปขายได้กำไรอยู่นะ <laughs> ขายมือส่งมือสองเป็นแค่ช่วงสภาวะหนึ่งเดี๋ยวพอหลัง11นะ11พุธมาละดาวอาทิตย์ดาวอังคารมาละดาวอังคารได้มหาอุดด้วยนะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองหุ้นส่วนของคุณนี่จังหวะนี้แหละนะคะจังหวะนี้งานเริ่มเดินการเจรจาเริ่มมีแต่มักจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะมีการชิงไหวชิงพริบพอสมควรนะคะดาวพุธอยู่สุภะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่พึ่งความสำเร็จแปลว่าหลังจากกลางเดือนจะคิดจะอ่านจะทำอะไรนะคะคุณต้องวางแผนเจรจาให้ดีคุณอาจจะต้องไปเจอหรืออยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ คนที่คุณดิวงานด้วยเนี่ยอาจจะ power สูงเรื่องเยอะ นะหรือปัญหาเดิมๆเข้ามาแต่คุณจะจัดการได้ดีแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ความคิด การวางแผนนะคะและหน้าที่การงานคุณค่อนข้างที่จะเยอะตามมาด้วย น้ำเรียกได้ว่า มกราไม่มีอะไรหรอกค่ะเคลียร์นะแล้วก็จ่ายเยอะด้วยอะ เงินเข้ามาก็จ่ายอันนั้นอันนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอกลางๆไปแล้วใช้ได้นะคะการงานก็เริ่มจะคล่องตัวเข้าตัวแต่คุณจะต้องเจอกับคนที่เจรจาจุกจิกวุ่นวายหรือการเงินที่ได้ช้าหรือกว่าที่จะงานจบมันจะยากสักนิดนึงนะคะแต่ขอให้คุณทำให้ดีจัดการให้ดีแต่ทุกอย่างต้องชัดเจนในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะมันถึงจะไปได้ถ้าเกิดคุณไว้ใจใครจนมากเกินไปนะคะใจสัญญาไม่มีอะไรชัดเจนคุณเตรียมตัวได้เลยว่าการเงินหรือรายได้ที่คุณคุยไว้อาจจะเกิดปัญหาได้ รับรองนะว่าได้กินน้ำผึ้งหวานๆแน่นอนเพราะอะไรจริงๆแล้วดาวเกตเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของเรือนลาภะลาภผลประโยชน์นะคะดาวก็แปลว่าโอกาสในเรื่องของ ในเรื่องของการได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้จริงแต่มันจะวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องเป๊ะเพื่อตัวคุณเอง นะต้นเดือนไม่เป็นไรหรอกอังคารอยู่มรณะมันขี้เกียจอ่ะมันเบื่อเพราะมันเจอแต่เรื่องจุกจิกวุ่นวายทำอะไรแล้วมันไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่มันมักจะมีคนขวางมีอุปสรรคบ้างหรือหุ้นส่วนหรือคนที่ทำงานร่วมด้วยบางทีมันก็ไม่ได้ส่งเสริมอ่ะมันก็เลยเซ็งนะคะก็เรียกว่าต้องเล่นใหญ่สักนิดนึงบางคน plan เลยนะทำงานธุรกิจต่างประเทศออนไลน์ก็จะต้องเคลียร์แหละเคลียร์ปรับปรุงแบบแผนใหม่ๆนะคะกลางเดือนแล้วล่ะน่าจะลงล็อกลงตัวการเงินก็จะเริ่มเข้าคล่องตัวแต่ก็ยังจ่ายเยอะอยู่นะจ่ายเยอะอยู่นะคะจะให้ใครหยิบใครยืมก็คิดให้ดีก่อนการตัดสินใจส่วนความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อังคารเนี่ยศุกร์เนี่ยนะคะอังคารคือเรือนภพคู่ครองดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวตนคุณก็จริงตามหลักโหราศาสตร์คือดาวแห่งความรักความสุขเขาก็พัวพันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นะคะ ความรักของพฤษภเนี่ย ถ้าคนมีคู่มีแฟนอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆอะนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องคุยปัญหาเดิมเดิมเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออารมณ์ความรักคุณดูจะ drop ลงนะแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ไปได้อะแล้วมฤตยูกุมด้วยนะคะมันก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อย happy กับความรัก อาจจะจุกจิกมาจากตัวคุณเองนะคะมาจากตัวคุณเอง คนรักคู่ครองอาจจะไม่แค่ไม่ได้ดั่งใจแต่ถ้าเกิดคนโสดช่วงเนี้ย นะคะคนโสดจริงๆแล้วอะถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของ การงานจนมากเกินไปอารมณ์ของคุณในช่วงนี้เรื่องของความรักคุณอาจจะไม่สนใจเลยนะคะอาจจะไม่สนใจแต่ว่าเป็นไปได้ว่าคนเก่าๆหรือคนเคยมี connection อาจจะติดต่อมาแต่ตัวคุณอ่ะอาจจะไม่มีอารมณ์ในช่วงนี้อ่ะพูดตรงๆนะคะอารมณ์ในเรื่องของความรักหรือความหวือหวาดูจะ drop ลงเพราะงานค่อนข้างยุ่ง นะแต่ว่า ดาวมาอยู่ในภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองเราก็มองในแง่ดีว่าเฮ้ยพฤษภเนี่ยดวงแห่งความโดดเด่นอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานเพิ่มเติมแต่เรื่องของความปวดหัวความจุกจิกกวนใจน่าจะยังคงมีอยู่นั่นเองแล้วก็วันที่13กุมภาเนี่ยเสาร์จะย้ายแล้วนะเสาร์ที่ มันวุ่นวายในเรื่องของการงานความแบบเล่นใหญ่ความเหนื่อยน่ะจะไปอยู่ในเรือนลาภะลาผลมันมีทั้งข้อดีและข้อที่จะต้อง ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะโดยรวมโดยสรุป แค่ต้นเดือนไม่เกินวันที่ 11หรอกนะคะคุณต้องจัดการเคลียร์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะไม่มีอะไรทำก็เคลียร์บ้าน <laughs> จัดบ้านนะคะเอาของไปขายหาเงินเข้าบ้านก็ได้นะคะหลังจาก 11 12 3 4 15 ดาวมันอยู่ในภพสุภาแล้วความเจริญก็น่ามาแล้วแต่คุณก็ยังทำอะไรจะต้องมีการวางแผนมีการคิดให้รอบคอบนะคะก่อนการตัดสินใจ บอกอังคารได้มหาอุดนะไม่ว่าจะคนทำงานร่วมด้วยหุ้นส่วนนะคะหรือคู่คุณเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาได้ดีแต่ก็คนที่แบบจุกจิกกวนใจอ่ะพอสมควรเลยนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะพฤษภเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกันนะ พฤษภ ต้นเดือนเนี่ย นะปีใหม่คุณอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ใช่อะไรนะมาจากตัวคุณเองอังคารอยู่มรณะเบื่อเซ็งๆนะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะเพราะงานของคุณสิ่งที่คุณคาดหวังคุณหวังสูง คุณมีโปรเจกต์มากคุณไม่ได้หวังสูงขอโทษทีคุณมีโปรเจกต์มีสิ่งที่อยากจะทำแต่มันจุกจิกกวนใจเพราะว่าทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบไม่ค่อยราบรื่นนะคะโดยเฉพาะบริบทรอบตัวเรื่องงานคุณไม่เกี่ยงหรอกค่ะแต่มักจะจุกจิกกวนใจเพราะบริบทรอบตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวดาวมันเดินแล้วมันก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้นนะคะใจเย็นๆจ้ะ ของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวพฤษภก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ ทำนายสำหรับพฤษภที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก่อนอื่นเลยพลังงานของคุณในเดือนนี้ค่ะ เรื่องงานแน่นอนค่ะความมั่นคงการงานนะคะ นี่แหละจุดมุ่งหมายของคุณนะ ต่อไปเรามาดู เรื่องงานนี่ต้องช่วยเยอะคนมาปรึกษาเยอะแยะนะคะอุ้ยรับผิดชอบเยอะ เนี่ยงานกับเงิน ได้อยู่ อุ้ยงานพุ่ง โอ้โห งานช่วยเยอะนะ <laughs> บอกตรงๆงานช่วยงานต้องทำนู่นนี่นั่นแปลว่าทำหลายเรื่องหลายอย่างแล้วก็ต้องทำอ่ะนะคะคนมาขอก็ต้องทำอ่ะ <laughs> พฤษภไพ่ของนี้ไม่มีอะไรเบื่องานแต่ก็ต้องทำทำไปเถอะ <laughs> เพราะคุณเก่งที่สุดเยี่ยมที่สุดเป็นผู้รอบรู้ที่สุดนะอ่ะเงิน นะคะห้าเหรียญเนี่ยบางทีมันแบบ นี่ไงโธ่น่าสงสารจังเลยอ่ะนะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะเครียดทุกอย่างตั้งอกตั้งใจทำทุกอย่างเลยอ่ะคุณอ่ะ เหนื่อย มันเหนื่อยแบบภาระมันเยอะ ไม่ใช่ว่ามันลำบากจนแบบไม่มีทางไม่ใช่นะคะ แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เคยเติมเต็ม งานภาระรวมๆอยู่ที่คุณแล้วคุณดันจัดการได้ดี เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะอะไรก็ตามนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจัดการได้ทุกเรื่อง แต่ภาวะของคุณนะมันรู้สึกอาจจะไม่ฟูใจ มันรู้สึกแบบ ไม่เต็มที่กับชีวิตสักเท่าไหร่ แต่คุณจัดการได้ทุกเรื่องนะคะ อารมณ์ประมาณแบบนั้นอะถ้าเกิดแบบนี้แล้วอะความรักเป็นยังไงเอาคนมีคู่มีแฟนกันเลย เห็นไหม เหมือนก็ไม่ค่อยได้สนใจคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะชลีออดอีกคนก็เป็นอยากคุม อยากจะจัดแจงจัดการอีกคนก็ไม่อยากสนใจแล้วช่วงนี้นะแต่ก็ยังเป็นครอบครัวมีความผูกพันกันอยู่เห็นไหม มันดูแบบ คุยไม่ชัดเจนอะใครมีคู่มีแฟนคุณ พฤษภเนี่ยอาจจะอยากทำงานหรือพฤษภอยากให้แฟนเป็นดังใจนะแต่ อีกฝั่งเขาอาจจะไม่สนใจฉันก็จะเป็นของฉันอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันไม่ได้มีปัญหาแต่มันก็ไม่ถูกเติมเต็ม นะคุณมีอะไรก็คุณก็คุยกันไปง่ายกว่านะคะคนมีคู่มีแฟนคนคุยคุณจัดการไปคุณง่ายกว่าแต่เราบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะควบคุมแฟนหรืออยากให้แฟนเป็นแบบไหนก็บอกได้เลยว่ายาก <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นนั้นนะช่วงนี้พฤษภเขา พลังเยอะนะ <laughs> เขาอยากทำงานอยากประสบความสำเร็จอยากเดินทางอะ คนโสด โอ้ยโสดไปเถอะเปิดไพ่แฮงแมนมาน่ะโสดโสดแน่นอน นะโสด ก็คิดหลายอย่าง อาจจะแบบ เจอคนคุยเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเบื่อเบื่อบอกแล้วอังคารเป็นมรณะนี่ไงคนโสดโสดไปเถอะ นะโสดไปเถอะช่วงเนี้ย นะไม่ขยับหรอกหรือชอบใครช่วงนี้ก็ดูแล้วยังไม่พัฒนาอะคนมีคู่มีแฟนจ้ะ เอ้ยไม่ใช่ คนที่คิดถึงแฟนเก่าหมอก็ลืมบ้างนะ ก็มีคิดถึงนะ จริงก็มีคิดถึงแหละแต่ทุกคนต่างอยู่ในมุมมองตัวคุณเองก็อยู่ในมุมใครที่คิดถึงแฟนเก่าก็เด็ดขาดขึ้นนะอาจจะมีแบบอารมณ์คิดถึงแต่ว่าหน้าด้วยเหตุและผลแล้วมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอ่ะตอบได้เลย สังเกตไหมไพ่กองนี้กับดวงคล้ายกัน มันเหมือนชีวิตแบบ ก็รับผิดชอบได้ก็ทำได้ดีนั่นแหละแต่ตัวคุณอ่ะมันเซ็ง เพราะว่าการที่คุณรับภาระหรือตั้งอกตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่เหมือนพุสักทีพุคือมันขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สำเร็จทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแต่มันเบื่อ นะชีวิตมีความมั่นคงค่ะแต่ตัวคุณอะอยากให้ไปให้ไกลกว่านั้นแต่ว่าภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรการเงินมันอยู่กับคุณหมดเลยดวงไม่แย่แต่ว่ามันรับผิดชอบและจัดแจงจัดการค่อนข้างเยอะนะแบ่งร่างกายได้แบ่งไปแล้วละทำหลายเรื่องหลายอย่างไม่ถึงไม่แย่แต่รับภาระเยอะนะคะดวงใช้ได้อยู่คำทำนายสำหรับชาวพฤษภที่เลือกไพ่กองที่2นะคะไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ หนึ่งถ้วย เริ่มมีข่าวดีมีอะไรดีนะ งานจ้ะโอ้ต้องอกตั้งใจหน้าที่ความรับผิดชอบโฟกัสได้ดีแล้วทำไมเบื่อล่ะรู้สึกไม่พอใจกับงานหรือผลงานนะคะหรือบางคนเนี่ยคิดเครียดในเรื่องของการงานรายได้เห็นไหมการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะแล้วคุณอยากไปข้างหน้าหรือการทำงานเนี่ยทำงานประจำอะไรเงี้ยมันมีความกดดันการแข่งขันหรือบางคน อยากทำงานแบบสบายใจก็เจ้านายก็จ้องจับผิดหรือจ้องจะควบคุมเกิดขึ้นได้หรือบางคนเนี่ยเป็นระดับ หัวหน้าใหญ่ละนะคะลูกน้องก็จุกจิกกวนใจเราต้องมีทั้งพระเดชพระคุณบางคนอยากจะไปข้างหน้าเจ้าของธุรกิจกิจการก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะแต่รู้สึกว่ายัง เลยเบื่อค่ะมันอยู่จุดเดิมเนี่ยเนาะหลักๆเรื่องของความคิดความเครียดนะคะอ่ะ การเงิน โอ้โห พฤษภคุณภาระเยอะมากรายจ่ายคุณเยอะมากคุณเป็นอะไรคุณจ่ายเยอะนะเนี่ยนะคะเนี่ย เธอ ถ้าเกิด ขอความช่วยเหลือขอได้แต่ถ้าเกิดใครมาขอความช่วยเหลือคุณนะเรื่องเงินนะคุณทำใจไว้ได้เลยนะเนี่ย เอ้ยหรือช่วงนี้ใครจะซ่อมอะไรหรือเปล่า ระมัดระวังซ่อมนะซ่อมไฟเฟยอะไรเงี้ยซ่อมนะคะ เนี่ยหลังคา ค่าใช้จ่ายเยอะนะเนี่ย ภาระเยอะโอ้ปวดหัวเลย อย่าเพิ่งลงทุนนะพฤษภนะอย่าเพิ่งลงทุนนะหลังแอ่นไปหรือยังเนี่ยตรงนี้ น้ำผึ้งมันจะขมไปสักนิดหนึ่งนะไม่ได้แย่แต่มันเหนื่อยภาระมันเยอะนะจัดการได้ทุกเรื่องแหละนะ อ่ะความสุขมาบ้างเหอะอ่ะความรักความสัมพันธ์คนมีคู่มีแฟน อยู่กับงานไป เอ้ยไพ่กองนี้ใช้ได้อ่ะเป็นไรอ่ะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคุณอ่ะตั้งอกตั้งใจทำงานส่วนแฟนคุณก็ alert นะคะสนุกสนานบางทีมันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบประเมินกันอะว่าจะเป็นยังไงคุยกันก็เหมือนหมาแมวทะเลาะกันนะ <laughs> คนมีคู่มีแฟนคนคุยไม่ได้มีปัญหาแต่มันไม่ถูกอารมณ์ไม่เติมเต็มอารมณ์สักเท่าไหร่นะคุณอะโฟกัสความรุ่งเรืองโฟกัสความยิ่งใหญ่โฟกัสงานความมั่นคงแต่แฟนคุณอาจจะแบบเฮ้ยปีใหม่แล้วเราต้อง relax สิเราต้องเที่ยวสิเราต้องสนุกสิเราต้องสังสรรค์สิเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คนโสดจ้ะ นี่ก็เลือกเยอะคนโสด โฟกัส เอ้ย Devil มา อุ๊ย คนโสดเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ คุณอาจจะเจอกับคนมี power สูงๆเข้ามาในช่วงนี้เดวิลเนาะ คุณไปทำอะไรช่วงนี้ทำธุรกิจกิจการการงานติดต่ออะไรอาจจะมีเสน่ห์นะแต่เข้ามาในลักษณะที่แบบไม่ได้จีบแต่เข้ามาในลักษณะที่แบบมันคุยกันเรื่องของผลประโยชน์คุยกันเข้าใจอ่ะคนโสดนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าถ้ามันไม่มีตัว secret มาเลยตัวเลิศๆมาเลยคุณก็ไม่เอาเพราะเลือกเยอะอยู่นะต้องไฮโซโบใหญ่กันเลยทีเดียวช่วงนี้คนโสดอ่ะคนคิดถึงแฟนเก่าสักนิดหนึ่งคนโสดนี่ดีนะเนี่ย เจอคนมีเงินเจอคนเก่งคนโสด ถ้าเปิดโอกาสนะอ่ะคนรักเก่ารักเก่า มันจบไปแล้วมันจบไปแล้วนะจ๊ะก็อาจจะคิดถึงกันบ้างเป็นธรรมดานะคะแต่ทุกอย่างมันจบไปแล้ว มันก็ รอแหละว่าใครจะง้อใครก่อนแต่ว่าต่างคนต่างเดินแล้วนะคะมันจบไปแล้วเอาล่ะ ไพ่กองนี้จริงๆอะอะไรอะไรมันก็ดีแหละมันเริ่มต้นที่ดีนะหนึ่งถ้วยไงแต่ว่า ชีวิตอยากสำเร็จ การเงินการงานหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ที่คุณเป็นของคุณไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยสำหรับไพ่กองนี้นะทำงานได้โอเคปัญหามาแก้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะค่าใช้จ่ายภาระมาเลยฮะแล้วก็อันนี้อาจจะต้องซ่อมนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นช่วงนี้นะแต่จัดการได้ดีแต่เหนื่อยจังเลยอ่ะโอ้ พฤษภนะไม่แย่หรอกแต่เหนื่อยนะกอดๆนะคะขอให้โชคดีจ้า คำทำนายสำหรับพฤษภที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ไพ่พลังงานของคุณค่ะ ไอเดียมาหรือ อาจจะเดินทางไหมอาจจะเดินทางไหมดูเรื่องงานก่อนอุ้ยช่วงนี้อาจจะมีไอเดียหรือมีงานเข้ามาแต่มันยังไม่จบง่ายๆนะบางคนรอนะคะโอ้โห มารออย่าเพิ่ง นี่ไงงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยมาแล้วจ้ะใครจะคิดลาออกขยับขยายยังจ้ะคิดอยู่คิดอยู่นะคะเพราะอะไรบางทีงานมันเยอะมันไม่ถูกจริตมันไม่มีความสุขกับงานหรือคนทำงานฟรีแลนซ์อิสระเอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำงานสถานะใดพ่อค้าแม่ค้าช่วงเนี้ย คุณก็ขยันแหละ นะแต่ บางสิ่งบางอย่างไม่ถูกเติมเต็มตามสิ่งที่คุณคิดเหนื่อยไม่ต้องรีบร้อนลงทุนนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยเรื่องเงินมาเลยมา เงินก็ยังลูกค้าเก่าๆก็ยังมาแหละรายได้เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาอยู่ นะมันก็มาตามเงินตามงานแหละมันค่อยๆมานะบางคนก็ถึงเวลาก็มา <laughs> นะ เงินก็มาแหละแต่มันก็ไม่ได้บูมอ่ะ นะเพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ย บางอย่างรีบไม่ได้นะพฤษภใจเย็นๆนะรีบไม่ได้ ทำไปก่อนทำเต็มที่ไปก่อนนะคะเงินยังไม่ค่อยแบบมาก้อนใหญ่อะมาตามสิ่งที่คุณทำทีนี้ คนมีคู่มีแฟนอะความรักสักนิดนึง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพฤษภความรักของคุณเนี่ยกอง1กอง2กอง3เนี่ยอารมณ์เดียวๆกันเลยอะ พฤษภ อะไร พฤษภเนี่ยช่วงนี้อังคารมรณะเดี๋ยวนะ คุณดูแฟนคุณด้วยนะ อย่ามัวแต่ทำงานคุณดูใส่ใจแฟนคุณด้วยบางคนเนาะแต่ถ้าบางคนบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรก็อาจจะหลักๆเรื่องของการงานแหละนะการงานการลงทุนแต่ว่า ถ้าเซนส์มันเอ๊ะอะอะไรก็ตั้งคำถามสักนิดหนึ่งน่าจะดีดูแลแฟนสักนิดหนึ่งเนาะอ่ะคนโสดจ้ะ คนโสดนี่ก็ โสดจริงๆอ่ะ <laughs> ก็คิดเยอะอ่ะประเทศ เลือกเยอะอีกต่างหากนะไม่ถูกใจหรอกคนโสดเนี่ยเข้ามาก็ไม่ถูกใจใครมาจุกจิกวุ่นวายช่วงนี้ ทิ้งหมดอ่ะไม่ชอบนะอังคารเป็นมรณะนะไม่มีอารมณ์ไม่สนใจไม่ถูกใจไม่ถูกจริตยังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้หลากหลายอารมณ์เหลือเกินเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวไปก่อนจากคนโสดอ่ะคนรักเก่า มันไปแล้วทุกคนก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะก็ไปตามทาง เฮ้ย ก็ยังคิดถึงกันแหละก็ยังคิดถึงกันแต่ว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่คิดถึงไม่รู้ว่าใครไม่รู้อะ หรือตัวคุณก็ไม่ได้สนใจแล้วล่ะนะคะไม่ได้สนใจแล้วมันก็ เก็บไว้ในความทรงจำหรือความสัมพันธ์สำหรับคนเก่ามันก็คือความผูกพันแหละแต่ต่างคนต่างเดินทางตามความถูกต้องแล้วเอาละจ้ะ ง่ายๆช่วงนี้ความคิดคุณมันเป็นเด็กน้อยแต่สถานการณ์คุณอ่ะมันค่อนข้างใหญ่โตรีบร้อนขยับขยายอะไรไม่ค่อยได้หน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมักจะมีเรื่องให้ต้องคิด เคร่งเครียด และทุ่มเทนะงานค่อนข้างเหนื่อยแต่คุณจะทำได้จนสำเร็จนั่นเองแต่บางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะเริ่มใจเย็นๆทุกอย่างจะค่อยๆ มันไม่ใช่ดวงที่จะต้องรีบร้อนโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆใครจะออกจากงานใครจะเปลี่ยนงาน ใจเย็นๆนะจ๊ะทำงานไปก่อนนะหายใจลึกๆอะไรอะไรก็เดี๋ยวจะดีเองโชคดีค่ะ